อุ๊ย ดาราดัง ปรี๊ดแตก หยุดพยายาม ไม่ต้องการให้ใครมาแทรก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน ระหว่างธัญญ่า อาร์สยาม และอ๊อฟ ศุภณัฐ เฉลิมชัยเจริญ ทั้งคู่คบกันมานาน มีโมเมนต์หวานให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง และก็มีแพลนแต่งงานกันแล้วด้วยจ้า พร้อมทั้งเคยเปิดใจเรื่องทายาท หากมาก่อนแต่งก็ไม่ติด เพราะครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็อยากมีหลาน เราก็อยากมีลูก แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆสาวธัญญาเดือดขั้นสุดในอารมณ์หึงหวง เมื่อโพสต์ภาพตัวเองพร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรม @thanya_arsiam บอกว่าไม่ได้ต้องการให้ใครมาแทรก หยุดพยายามเถอะ #อย่ามายุ่ง บล็อกจบ ท่ามกลางแฟนคลับถามไถ่ใครทำอะไรแม่ เอาเป็นว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร รอฟังจากปากสาวธัญญาและหนุ่มอ๊อฟกันเลยจ้า